สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคนในสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมัน อาร์เมเนียเบเลเฟลเสมอเนิร์นแบกไปสองประตูต่อสอง โดยอาร์เมเนียเบเลเฟลนั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของ โอกุกาวะนาทีที่หก ส่วนอีกลูกครับจากทางด้านของฟาเบียนคอสนาทีที่ยี่สิบสาม ทางด้านเนิร์นแบกครับได้สองประตูครับจากทางด้านของดูอานาทีที่ห้าสิบเจ็ด และเป็นทางด้านของอิลิกนะครับจากจุดโทษนาทีที่เก้าสิบแปด จบเกมคู่นี้ครับอาร์เมเนียเบเลเฟลเสมอเนิร์นแบกไปสองประตูต่อสอง คู่ถัดมาครับไฮเดนไฮม์เอาชนะด้านคาร์สคูไปห้าประตูต่อสอง โดยทางด้านไฮเดนไฮม์นั้นได้ห้าประตูครับจากทางด้านของทิมไคดิสนาทีที่สามสิบแปด นาทีที่สี่สิบหก นาทีที่สี่สิบเก้า ส่วนอีกสองลูกครับได้จากฟอร์เรนพีคนาทีที่หกสิบสอง และคิวินเซนซ่านาทีที่แปดสิบแปด ส่วนทางด้านคาคูครับได้สองประตูครับจากทางด้านของเลออนเยนเซน นาทีที่สิบสี่ และมิเกลคอฟแมนนาทีที่ยี่สิบสาม จบเกมคู่นี้ครับไฮเดนไฮม์เอาทางด้านคาร์สคูไปห้าประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เดนฮาร์กพ่ายกับทางด้านวิลเลียมทเวไปหนึ่งประตูต่อสาม เดนบอสเอาชนะด้านดอสเดสไปสามประตูต่อหนึ่ง เฮลมอสสปอร์ตเสมอเทสตาไปสองประตูต่อสอง เอ็ม วี วี มาดริดเอาชนะด้านยองอูทักไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ท็อปออสพ่ายกับด้านเฮเลโคไปหนึ่งประตูต่อห้า สโวเล่เอาชนะด้าน เอ็น เอ ซี เบด้าไปสองประตูต่อศูนย์ ยองอาแจกพ่ายกับด้านอเมริซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสอง ยองอักมาเสมอ เอฟ ซี แอลเฟนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และยอง พี เอส วี เอาชนะด้านเดอะกัฟส์คัพไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ วูเลนดัมเอาชนะด้านฟอร์ทูน่าซิตัสไปสองประตูต่อหนึ่ง โดยทางด้านวูเลนดัมนะครับได้สองประตูครับจากทางด้านของคาเลตไอติ้งนาทีที่สี่สิบสอง และทางด้านของโอกาบูนนาทีที่ห้าสิบสอง ส่วนทางด้านฟอร์ทูน่าซิตัสครับได้หนึ่งประตูครับจากทางด้านของนอนซินนาทีที่หกสิบสอง จบเกมคู่นี้ครับวูเลนดัมเอาชนะด้านฟอร์ทูน่าซิตัสไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลี ปาเลโมเอาชนะด้านโมเดนาไปห้าประตูต่อสอง โดยปาเลโมนั้นได้ห้าประตูครับจากทางด้านของเจนาโร ตูติโนนาทีที่ยี่สิบห้า เอโดอาโดโซเลรีนาทีที่สี่สิบเจ็ด วาเลริออเวเลนาทีที่ห้าสิบหก จูซิเป้ออริลิโอนาทีที่ห้าสิบเก้า และลูกที่จุดโทษจากลูก้าวีโดนาทีที่เจ็ดสิบเก้า ส่วนทางด้านโมเดนาครับได้สองประตูครับจากทางด้านลูคัสซิโซนาทีที่สี่และนาทีที่สามสิบ จบเกมคู่นี้ครับปาเลโมเอาชนะด้านโมเดนาไปห้าประตูต่อสอง มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมัน โบรุสเซียมิเชนกักบักเสมอแวร์เดอร์เบรเมนไป สอง ประตูต่อ สอง โดยทางด้านมิเชนกักบักนั้นได้ประตูจากมาคุสตูรามนาทีที่ สี่สิบแปด โฟริอานนอยเฮาส์นาทีที่ เจ็ดสิบสาม ส่วนทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนครับได้ สอง ประตูจากมาวินดัสเคสนาทีที่ หกสิบห้า และนาทีที่ แปดสิบเก้า จบเกมคู่นี้ครับ โบรุสเซียมิเชนกักบักเสมอกับแวร์เดอร์เบรเมนไป สอง ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีซัสซูโอโลเอาชนะด้านสเปเชียไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดยทางด้านซัสซูโอโลนั้นได้ หนึ่ง ประตูจากลูกที่จุดโทษ จากการทำประตูของโดมินิโกบาร์ดี้นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จบเกมคู่นี้ครับซัสซูโอโลเอาชนะด้านสเปเชียไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ถัดมาครับอาตาลันตาเอาชนะด้านเอมโปลีไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยอาตาลันตานั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของมาเทนเดลูนนาที ห้าสิบแปด และลามุสเฮลลุนนาทีที่ แปดสิบหก ส่วนทางด้านเอมโปลีได้ หนึ่ง ประตูครับจากไตโลนเอบูอีนาทีที่ สี่สิบสี่ จบเกมคู่นี้ครับอาตาลันตาเอาชนะด้านเอมโปลีไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอโบตันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นั้นได้ หนึ่ง ประตูจากทางด้านของ ลิกเกกอรีนาทีที่ สิบเอ็ด ส่วนทางด้านโบตันวันเดอร์เลอร์ครับได้จากวิกเตอร์อเดโบเยโจนาทีที่ สามสิบหก จบเกมคู่นี้ครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอโบตันวันเดอร์เลอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลบอลลาลิก้าของสเปนเรียลบายาโดลิดพ่ายกับด้านแอตเลติกบิลเบาไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม โดยเรียลบายาโดลิดนั้นได้ หนึ่ง ประตูครับจากด้านของไซลาลินนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ส่วนทางด้านแอตเลติกบิลเบาได้ สาม ประตูครับจากทางด้านของอินิโกมาติเนสนาทีที่ สามสิบ กอก้ากูลูเซต้านาทีที่ ห้าสิบเจ็ด และจุดโทษครับนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จากมิเกลเวสกาจบเกมคู่นี้ครับเรียลบายาโดลิดพ่ายกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปน มาลาก้าเสมอเลบันเต้ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โดยในนัดนี้ทั้งสองทีมโดนใบแดงไล่ออกไปทีมละคนนะครับ ทางด้านมาลาก้านั้น โดนใบแดงไล่ออกจากการทำฟาวล์ของจูเด้นาทีที่ หกสิบเอ็ด ส่วนทางด้านเลบันเต้นั้น โดนใบแดงไล่ออกจาก โคเซ่ เดฟูโตสนาทีที่ หกสิบเก้า จบเกมคู่นี้ครับมาลาก้าเสมอเลบันเต้ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของลีกเอิงของฝรั่งเศส โอลิมปิกลียงเสมอน็องต์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านลียงนั้นได้ หนึ่ง ประตูจากอเล็กซานเดอร์ ลากาแซตนาทีที่ ยี่สิบสี่ ส่วนทางด้านน็องต์ครับได้ประตูจากทางด้านของลูก้าบีนาทีที่ สอง ทำเข้าประตูตัวเองนะครับ จบเกมคู่นี้นะครับลียงเสมอน็องต์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นอตติงแฮมฟอเรสต์พ่ายกับทางด้านนิวคาสเซิลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นได้ หนึ่ง ประตูครับจากทางด้านของเอมมานูเอล โบนาเวทูรานาทีที่ ยี่สิบหก ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลครับได้ สอง ประตูครับจากทางด้านอเล็กซานเดอร์อีซักนาทีที่ สี่สิบเจ็ด และจุดโทษนาทีที่ เก้าสิบสาม จบเกมคู่นี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์พ่ายกับทางด้านนิวคาสเซิลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของ ผลการจับฉลากฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ โดยทางด้านของเรอัลมาดริดครับจะพบกับเชลซีนะครับเบนฟิก้าจะพบกับอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับไบเยิร์นมิวนิกและเอซีมิลานจะพบกับนาโปลี มาดูในส่วนของการจับฉลากรอบแปดทีมสุดท้ายของยูโรปาลีก ยูเวนตุสจะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเซบีย่าเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมจะพบกับโรม่าและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะพบกับทางด้านเซงกุยดองนะครับ ขอประทานอภัยนะครับเป็นเซงกุริตนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ